น้องเพียว น้องเพียว เฮ้ยเฮ้ยน้องเพียว เหมือนกันสองตัว ถอดออกมาได้หนึ่งตัวนะ ฮะ ถอดออกมาเป็นอะไร ถอดออกมาเป็นอะไร อ่ะ มา ดีแล้วที่พิมพ์มา พี่จะได้รู้นะคะว่า เฮ้ย บางทีเราอาจจะลืมแล้ว อ่ะ ดูเลยค่ะ รูทสิบสอง น้องต้องแยกตัวประกอบมันใช่ไหมคะ น้องจะได้สองคูณสองคูณสาม อ่ะ สอง สอง สี่ สี่ สาม สิบสอง ทีนี้รากที่สอง เหมือนกันสองตัว ออกได้หนึ่งตัว สองกับสองเนี่ยมันต้องยุบนะคะน้องเพียว มันจะกลายเป็นตัวเดียว ก็คือเลขสองเฉยๆอย่างนี้ แล้วไอ้สามเนี่ยไม่ต้องออกมา ก็จะตอบสองรูทสามนะคะ อ่ะ ก็จะตอบสองรูทสาม มาทีนี้ ข้อที่สิบนะคะ สรุปว่า รูทสิบสองเนี่ยค่ะ เราก็จะเขียนใหม่ให้มันเป็นสองรูทสามค่ะ แล้วทั้งหมดเนี่ยยกกำลังสอง เราจึงได้คำว่าหน้าเป็น x คำว่าหลังคือสองรูทสามค่ะ อ่า ตอบเลย หน้าลบ หลัง คูณกับหน้าบวก หลังค่ะ แบบนี้ อ่ะ แบบนี้นะคะ มาทีนี้ข้อสิบเอ็ดค่ะ ข้อสิบเอ็ด อ่ะ ข้อสิบเอ็ดนะคะ สามสิบสอง เออ ไม่มี แสดงว่าใช้รูทอีกแล้วนะคะ ใช้รูทอีกแล้ว อ่ะ x กำลังสอง ลบกับ รูทสามสิบสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง รูทสามสิบสอง อ่ะ มา จัดการซะ รูทสามสอง พี่ก็จะนึกถึงแม่แปดแล้วกันค่ะ แปดสี่สามสิบสอง อ่ะ นึกถึงเลขแปดก่อน นึกถึงเลขแปด แตกเป็นสองได้สามตัว นี่คือแปด ต่อไปคูณกับสี่ใช่ไหม ก็คือสองอีกสองตัว แบบนี้ค่ะ แล้วน้องก็ต้องดึงออกไปเป็นคู่คู่ คู่หนึ่งได้หนึ่งตัว อ่ะ พี่ใหม่ดึงนี้ คู่นี้ได้หนึ่งตัว คู่นี้ก็ได้หนึ่งตัวนะคะ ออกไปเจอกันข้างนอกเป็นสองกับสองอย่างนี้ แล้วก็ติดสองด้านในหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นตัวนี้จะกลายเป็นเลขอะไรคะ กลายเป็นสี่รูทสองค่ะ ทันนะสี่รูทสอง เพราะฉะนั้นตัวนี้หน้าคือ x กำลังสอง หลังคือสี่รูทสอง แล้วทั้งหมดนี้ยกกำลังสอง อ่ะ ก็จะกลายเป็นอะไรคะ หน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลังค่ะ อ่ะ เสร็จ ข้ออื่นๆเนาะก็น่าจะทำเป็นอยู่นะ มา ตัวต่อไปค่ะ x กำลังสองลบสี่สิบแปด อ่ะ x กำลังสองลบสี่สิบแปด ก็จะเป็นอะไร x กำลังสองลบกับ รูทสี่สิบแปด ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ เห็นไหมใช้รูทช่วยเยอะเลย มา รูทสี่สิบแปดค่ะ มา รูทสี่แปด นึกถึงแม่อะไรดีคะ แปดหกได้ไหม เออ แปดหกสี่สิบแปดนะคะ แปดคือสองสามตัว หกคือสองคูณสาม อ่า จึงได้มาแบบนี้ค่ะ จึงได้มาแบบนี้ค่ะ เหมือนกันสองตัว ออกได้หนึ่งตัว เหมือนกันสองตัวออกได้หนึ่งตัว เพราะฉะนั้นตัวที่ออกได้คือ สองกับสอง มาเจอกันด้านหน้า เหมือนอันข้างบนเลย สองกับสองเจอกันด้านหน้ากลายเป็นเลข สี่นะคะ ก็จะกลายเป็น สี่รูทสามค่ะ อ่า สุดท้ายข้อนี้กลายเป็น x กำลังสอง ลบกับวงเล็บ สี่รูทสาม ทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ <coughs> อ่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อ สิบสาม ค่ะ ห้าสิบ ลบกับ x กำลังสอง เออ ห้าสิบ ลบกับ x กำลังสอง จะได้อะไรเอ่ย อ่ะ ห้าสิบ ก็ไม่มีใช่ไหมคะ น้องต้องใช้รูทอีกแล้ว รูทห้าสิบ ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบกับ x กำลังสองค่ะ ห้าสิบ เรามาลองถอดรูทดู อ่ะ รูทห้าสิบ นะคะ ห้าสิบ น้องนึกถึงอะไร สองคูณยี่สิบห้า อ่า สองคูณยี่สิบห้า นะคะ สองมาแล้ว ยี่สิบห้า แตกออกเป็น ห้า ห้า เพราะฉะนั้นเลขอะไรคะที่ออกได้ คือเลข ห้า นั่นเอง อ่า ก็จะได้เป็น ห้า รูทสอง ค่ะ อ่ะ ได้ ห้า รูทสอง เนี่ยแหละ เอามาใช้ได้เลย ห้า รูทสอง ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ลบกับ x กำลังสองค่ะ คำว่าหน้าคือ ห้า รูทสอง คำว่าหลังคือ x เพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือ หน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลังค่ะ <coughs> อ่ะ โอเค ทุกคนข้อสิบสี่ ทุกคนลองถอดรูทเจ็ดสิบสองแล้วพิมพ์มาให้พี่หน่อยค่ะ รูทเจ็ดสิบสองว่าได้เท่าไหร่ ขอรูทเจ็ดสิบสอง ลองทำดู อ่า น้องเกมถูก อ่า เพื่อนๆว่าไงคะ เฮ้ย น้องปริ้นเกือบถูกแล้ว ดึงอะไรออกมา ดูดีๆ อ่า พลอยสวยถูกค่ะ น้องเพียวกับน้องปริ้นดูเหมือนที่พี่ใหม่ดึง ห้าสิบดิ มีห้าสองตัวใช่ไหม แสดงว่าพี่ดึงห้าออกได้ตัวเดียวใช่ไหมคะ อ่า ไหนลองแก้สิ ได้ไหม ได้ไหม อ่า โอเค ทุกคนเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะคะ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง น้องน่าจะแตกออกไปเยอะเลยใช่ไหม อ่ะ แต่พี่หกจะบอกว่าจริงๆเราไม่จำเป็นต้องแตกเยอะก็ได้นะ ถ้าเรานึกเลขออก มันคือสองคูณสามสิบหกไหมคะ เออ มันคือสองคูณสามสิบหก ทีนี้ ไอ้สามหกเนี่ย ถ้าน้องแตกออกเป็นเลขสองตัวที่มันเหมือนกันได้เลย น้องเอาอันนั้นได้เลยนะ สามหกคืออะไร หกหก เพราะฉะนั้นพี่จะแตกเป็นสองคูณหกคูณหก อย่างนี้ค่ะ งั้นเลขที่น้องจะดึงออกมาได้นะคะ มันจะต้องเป็นเลขหกค่ะ อ่า จะต้องเป็นเลขหกค่ะ ตอบหกรูทสอง แต่ถ้าน้องแตกหกออกไปเป็นสามกับสอง สามคูณสอง สามคูณสองนี้ใช่ไหมคะ เวลาน้องเอาออกมา น้องได้สามคู่หนึ่งออกมาหนึ่งตัวเป็นสาม ได้สองอีกคู่หนึ่งออกมาเจอกันข้างหน้าอย่างนี้ มันก็จะได้คำตอบเท่ากันค่ะ คือหกรูทสอง โอเคนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ได้แล้วค่ะ อ่ะ คำตอบข้อนี้ได้แล้วค่ะ คือ หก รูทสอง ลบ x แล้วก็หก รูทสอง บวก x นะคะ อ่ะ เดี๋ยวพี่เขียนข้างบนให้ด้วย เมื่อกี้ที่เราทำเอาไว้ ก็จะเป็นหก รูทสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบกับ x กำลังสองค่ะ อ่ะ ได้นะ มา ข้อต่อไป อ่ะ จริงๆอยากจะเก็บไว้ให้เป็นการบ้านบ้าง ขอเก็บไว้ให้เป็นการบ้านบ้าง ได้ไหม ให้ข้อง่ายๆแล้วกันนะคะ ข้อสิบห้าเป็นการบ้าน ข้อสิบหกเป็นการบ้าน ยังไม่ต้องทำตอนนี้ ค่อยทำนะคะ มา ข้อสิบเจ็ดค่ะ ข้อสิบเจ็ด x กำลังสอง ลบ เศษสามส่วนสี่ เออ x กำลังสอง ลบ เศษสามส่วนสี่ ถ้าเป็นเศษส่วนนะคะ ถ้าเป็นเศษส่วน น้องก็ต้องมองแยกกัน เศษของน้องสามารถมีอะไรยกกำลังสองได้ไหมคะ เลขสาม ไม่มี อ่ะ ไม่มี x กำลังสองพี่เขียนเหมือนเดิม เลขสามมันไม่มี น้องจึงต้องใช้อะไรช่วย ใช้ root นะคะ ของเลขสามพี่ใหม่ใช้ root ค่ะ แต่ของเลขสี่ เฮ้ย สองกำลังสอง ได้สี่นี่หว่า งั้นเราก็จะใช้สองค่ะ ของตัวส่วน แล้วค่อยบอกว่าทั้งหมดเนี้ยยกกำลังสอง เพราะว่าถ้าน้องเอายกกำลังสองตีกลับเข้าไปข้างใน จะได้เศษสามส่วนสี่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจัดรูปใหม่ให้เขาอยู่ในรูปของกำลังสอง จะได้แบบนี้ อ่ะ ทีนี้ มีคำว่าหน้ากับมีคำว่าหลังแล้ว ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่คือหน้า และนี่คือหลัง อ่ะ ก็เขียนคำตอบเลยเนาะ บรรทัดต่อไปแล้วกัน อ่ะ คำตอบเป็น หน้า ลบ หลัง ส่วนสองอยู่นอกรูทนะคะ คูณกับหน้า บวก หลังค่ะ อ่ะ หน้าลบหลัง หน้าบวกหลังนะคะ ก็จะได้อย่างนี้ อ่ะ ข้อสิบแปดค่ะ ข้อสิบแปด x กำลังสองลบเศษเจ็ดส่วนสิบหก อ่า x กำลังสองลบเศษเจ็ดส่วนสิบหก ก็ต้องใช้ รูทมาช่วยนะคะ เพราะว่าอะไรกำลังสองได้เจ็ดมีไหม ไม่มีค่ะ เราจึงใช้ รูทเจ็ดนะคะ แล้วสิบหกล่ะ เฮ้ย สิบหกมีนะ ก็คือแม่สี่ค่ะ แล้วเราค่อยบอกว่า เออ ทั้งหมดเนี้ย ยกกำลังสองนะ แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ อ่ะ ทีนี้คำตอบของเราก็เลยเป็นอะไร หน้า ลบ หลัง คูณกับ หน้า บวก หลัง อ่ะ แบบนี้ มา ข้อสิบเก้าค่ะ ข้อสิบเก้าค่ะ ห้าสิบเก้า ส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ลบกับ x กำลังสอง อ่ะ ห้าสิบเก้า ทำไงดีคะ ก็ต้องใช้ รูทมาช่วยนะคะ อ่ะ ห้าสิบเก้า นี่ถอดรูทได้ปะ เหมือนสามกับเจ็ดเมื่อกี้ถอดไม่ได้ใช่ไหม ถอดไม่ได้เราก็ไม่ต้องถอดค่ะ แล้วก็ค้างไว้อย่างนั้นอะ ส่วนห้าสิบเก้า ถอดได้ไหม มันเป็นจำนวนเฉพาะ ใช่ปะ ห้าเก้าอ่ะ งั้นมันไม่มีตัวประกอบอะไรอยู่แล้วค่ะ เออ ถอดไม่ได้แน่ๆ ก็ค้างไว้อย่างเงี้ย อ่ะ ห้าสิบเก้า ไว้อย่างนี้เลย ส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะ ใช้สิบเอ็ดได้ อ่ะ เพราะฉะนั้นพี่จะบอกว่าทั้งหมดนี้คือยกกำลังสองนะคะ แล้วลบกับ x กำลังสองค่ะ อ่ะ มีคำว่าหน้าแล้ว มีคำว่าหลังแล้ว เพราะฉะนั้นตอบได้เลย อ่ะ รูทห้าเก้า ส่วนสิบเอ็ด ลบ x แล้วก็ รูทห้าเก้า ส่วนสิบเอ็ด บวก x อ่ะ แบบนี้ค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วนะ มาข้อที่ ยี่สิบ ค่ะ เจ็ดสิบสาม ส่วนสี่ร้อย ลบ x กำลังสอง เหมือนข้อสิบเก้า ไปค่ะ เจ็ดสิบสาม เป็นจำนวนเฉพาะเนาะ ใส่รูทเข้าไปเลยค่ะ ถอดไม่ได้ด้วย ค้างไว้เลย สี่ร้อย อ่ะ ใครรู้บ้าง สี่ร้อย คืออะไรยกกำลังสอง
ยี่สิบครับ
เออ ยี่สิบ นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้น